สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรชตมูลทรัพย์นำทุกท่านมาที่บ้านตาดภูวงตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับมาวันนี้มาเยี่ยมแปลงของคุณลุงนิวัฒน์ภูเวียนวงศ์ครับเป็นแปลงข้าวนาหวานครับที่เราได้มาทดสอบทดลองในช่วงแรกครับเราเริ่มต้นด้วยการใช้ SAPP SPARK และ SAPP SPARK สองครับเพื่อที่จะบำรุงต้นในระยะเวลานั้นนั้นต้นยังเล็กๆอยู่นะครับหลังจากนั้นครับต้นก็เริ่มโตขึ้นครับ มีฝนตกลงมามีน้ำต้นข้าวก็พุ่งสูงขึ้นครับพอพุ่งสูงขึ้นเราได้ใช้ SAPP SPARK SAPP SPARK สองฉีดพ่นลงไปอีกรอบหนึ่งครับมาวันนี้สภาพแปลงเป็นอย่างที่เราเห็นครับต้นข้าวโตสวยงามครับโตสวยงามและพร้อมที่จะเข้าสู่ช่วงของการตั้งท้องครับมาวันนี้เราก็เลยจะมาใช้ SAPP SPARK และ SAPP SPARK สามครับเพื่อที่จะเป็นการบำรุงต้นก่อนที่ข้าวนั้นจะตั้งท้องครับโดยเราใช้การฉีดพ่น SAPP SPARK และ SAPP SPARK สามลงไปครับผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนับจากนี้นะครับเราจะมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับ